สวัสดีครับท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับ นักเรียนนักศึกษานะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนทำงานทั่วไปที่กำลังมีความสนใจ หรือท่านกำลังศึกษาในเรื่องของ ทรี ดี Animation ในวันนี้นะครับเป็นโอกาสดีที่เราจะมาทำการประกาศกิจกรรมการประกวด ทรี ดี Animation ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการประกวดที่เราได้จัดขึ้นมาเป็นครั้งแรกที่จัดแบบ Open ให้กับบุคคลภายนอกที่มีความสนใจด้วย ไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่นะครับ จะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือท่านที่ทำงานเป็นมืออาชีพแล้ว สามารถที่จะเข้าร่วมการประกวดอันนี้ได้ทั้งสิ้นเลยนะครับ โดยที่เรามีมูลค่าของรางวัลเนี่ยรวมไว้เนี่ยมากกว่า แปดหมื่น บาทนะครับ RightCG เนี่ยคิดถึงเรื่องนี้มานานแล้วครับ จะทำงานยังไงให้งานนั้นสามารถเอาไปใช้ต่อยอดได้ เป็นโอกาสที่เราจะได้รับคอมเมนต์ดีๆ จากอาจารย์ที่เป็นมืออาชีพนะ เราได้มีความร่วมมือนะฮะกับบริษัท Tech Data Advanced Solution นะครับ ได้มีการสนับสนุน Autodesk Maya License หนึ่ง ปีมานะครับ ซึ่งเป็น license แท้มูลค่าเนี่ยเกือบ สี่หมื่น บาท ก่อนที่เราจะไปลงถึงโจทย์ต่างๆเนี่ยผมอยากจะอธิบายถึงรางวัลก่อนแล้วกันนะฮะ อย่างแรกเลย รางวัลเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม รางวัล รางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะได้ Autodesk Maya License หนึ่ง ปีนะครับ รางวัลที่ สอง จะได้เป็นแพ็กเกจเหมาเรียนของ RightCG นะครับ สิบสี่ คอร์สมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท รวมไปถึงของพรีเมียมจาก Autodesk นะครับ ซึ่งจะมีอยู่หลากหลายมากมาย รับรองว่าท่านจะมีความภูมิใจมีความอินกับ Autodesk มากขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็รางวัลที่ สาม ก็จะเป็นคอร์สเรียนนะครับของ RightCG ซึ่งเราจะมีการแจกคอร์สที่ท่านสนใจอยู่ในตอนนั้นนะ เราจะยังไม่บอกว่าจะเป็นคอร์สอะไร แต่ว่ารับรองว่าท่านจะต้องประทับใจแน่นอน โดยกิจกรรมตัวนี้นะครับจะหมดเขตการรับสมัครวันสุดท้ายของการส่งงานคือวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม นับจากวันนี้ไปคือเรามีเวลาในการสร้างผลงานประมาณเดือนนิดๆนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเวลาที่พอดีที่จะทำงานใน scope ประมาณนี้นะครับ เราจะไปเข้าสู่รายละเอียดกันว่างานนี้มันชื่อว่า The Mystic Arena มันก็คือสถานที่ที่เราคุ้นชินในมุมมองที่ไม่ธรรมดานะ ผมคิดถึงโจทย์นี้โดยใช้วิธีคิดเหมือนงานที่ผมเคยทำให้ลูกค้า แล้วงานนั้นเนี่ยทำให้ผมเนี่ยได้งานต่ออีกหลายงานมากๆเลย คือปกติเวลาเราทำงาน ซี จี Animation เนี่ย ถ้าหากว่าเราทำไปตามความชอบของเราเพียงอย่างเดียวเนี่ย เรายังไม่มีชื่อเสียงใน field ของที่เราทำเนี่ย งานนั้นเนี่ยมันจะมีมูลค่าได้เนี่ยเราต้องใช้เวลาที่นานมาก ต้องอดทนสร้างผลงานต่อเนื่องยาวนาน คือผมเนี่ยหยิบเอาตัว story ที่คิดว่ามันน่าจะเข้าถึงคนทั่วไปได้ง่าย ข้อหนึ่งเลย เราจะต้องนำเสนอสถานที่มุมใดมุมหนึ่งในประเทศไทย จะเป็นที่ใดก็ได้ อาจจะเป็นใน area ที่ท่านชอบ หรือว่าท่านอาจจะอยากนำเสนอ area ตรงนั้น แล้วนำมาเล่าเรื่องนะครับ โดยการคุมธีมของงานเนี่ยให้ออกมาเป็นสไตล์ cyberpunk ใครเคยดูซีรีส์ Netflix ที่ชื่อว่า Love Death Robot เนี่ยนำเสนออะไรทำนองนั้นออกมาได้เลย จะต้องมีธีมของความเป็น robot ความเป็น cyberpunk เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันจะช่วยดันให้งานเนี่ยมันมีรสชาติที่ดูจัดจ้านดูสนุกนะครับ แล้วมันจะมีความน่าค้นหาอยู่ในนั้น ก็เลยอยากจะเอาสองสิ่งนี้มาเชื่อมโยงกัน ในเรื่องของ location ที่เป็นประเทศไทยเนี่ยทำไมมันต้องเป็นประเทศไทย แล้วมันจะดูน่าเบื่อหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่า คำว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีหลายอย่างที่เราสามารถนำมานำเสนอได้ และการนำเสนอโจทย์ที่ออกมาเป็นโจทย์ที่เข้าถึงคนในปริมาณมากได้ดีที่สุดเนี่ยเราต้องทำในสิ่งที่เราแข็งแรง คือเราเป็นคนไทยเราควรที่จะทำการออกแบบสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา ผมคิดว่าเราน่าจะมีมุมมองในการนำเสนอมันออกมาได้เนี่ยตัวงานจะสามารถสื่อสารออกไปได้ไกลในรากฐานในแบบที่เรามีนะผมไม่ได้หมายถึงว่าต้องไปทำเป็นวัดนะฮะไม่ใช่นะฮะหรือว่าจะต้องไปทำเป็นลายไทยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแล้วแต่มุมมองที่เราจะอยากนำเสนอ ซึ่งในตัวอย่าง reference งานต่างๆเนี่ยผมได้ทำเป็นวิดีโอแยกอีกตัวหนึ่งเพื่อให้ท่านเนี่ยเข้าไปดูเป็นไกด์ว่างานที่จะออกมาได้เนี่ยมันน่าจะเป็นยังไงได้บ้างสำคัญคือมันจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ในนั้น แล้วนอกจากนั้นเนี่ยผมอยากให้อิสระที่ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสในการนำเสนอในสิ่งที่ตัวเองสนใจทำได้เลยนะฮะในโจทย์กว้างๆที่เรากำหนดไว้ ในเรื่องของคอนเซปต์งานเนี่ยผมพยายามคิดถึงงานนี้ให้เป็นงานที่เราสามารถที่จะได้โชว์เรื่องของไอเดียไปด้วยนะครับเพราะว่าในท้ายที่สุดเนี่ยไม่ว่าเราจะสร้างงานได้สวยหรือเจ๋งขนาดไหนเนี่ยงานนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องสื่อสารหรือเล่าเรื่องบางอย่าง ลูกค้าเขาถึงจะมองออกว่าท้ายที่สุดงานเจ๋งๆที่เราสร้างด้วย ซี จี เนี่ยมันน่าจะเอาไปทำอะไรได้ ผมเลยนำเอาโจทย์ในข้างต้นเนี่ยมาผสมกัน ถ้าใครยังไม่คุ้นชินกับโจทย์ที่เป็นลักษณะนี้นี่คือโอกาสที่ท่านจะได้ทดลองแล้วลองสร้างงาน ตัวผลงานเนี่ย จะต้องสร้างด้วยโปรแกรม Autodesk Maya นะครับ อันนี้พูดตรงๆเลยเพราะว่าสปอนเซอร์ของเราคือ Autodesk นะครับ ดังนั้นเราจะใช้ Maya นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายท่านเนี่ยน่าจะเคยใช้งาน Maya โดยเฉพาะนักศึกษาที่อยู่ในมหาลัย แทบจะทั้งหมดในประเทศไทยสอน Autodesk Maya นะครับ ข้อกำหนดของผลงานข้อหนึ่งคือ งานจะต้องเป็น Animation Animation เนี่ยสามารถทำได้ สอง รูปแบบ หนึ่ง คือ Animation Loop Animation จะมีการเริ่มและจบเนี่ยที่จุดเดียวกัน มันจะเป็นลักษณะ Animation ที่มีการซ้ำไปซ้ำมารถวิ่งไปแล้วกลับมาที่เดิมวิ่งไปแล้วกลับมาที่เดิม จะมีความยาวอย่างน้อย สิบห้า วินาทีนะครับ เพื่อที่จะแสดงนานพอที่คนเนี่ยจะ capture ได้ว่าเนื้อหาตรงนั้นคืออะไร แล้วก็สามารถที่จะมองไปรอบๆได้ในตัวคอนเทนต์ที่เราออกแบบ การนำเสนอในแบบที่ สอง คือทำเป็นแอนิเมชันแบบไม่ loop ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นความยาวประมาณ สิบห้า วินาทีเหมือนกัน เพื่อที่จะให้นานพอที่แอนิเมชันจะเล่าเรื่องได้นะครับ มุมกล้องที่เราจะใช้จะเป็นมุมกล้องนิ่ง ไม่มีการเคลื่อนไหวกล้อง Object ทุกๆอย่าง Character ทุกอย่างเคลื่อนไหวได้หมด เราจะใช้เลนส์เท่าไหร่ก็ได้ จะ wide จะ normal จะ tele อะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันใช่ในงานของเรา format ของภาพที่เราจะ render ในท้ายที่สุดนะครับ จะเป็นภาพในแนวตั้งอัตราส่วน สองต่อสาม resolution เนี่ยเป็น เจ็ดสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็ Final Output ของไฟล์เนี่ยจะเป็นไฟล์ เอ็ม โอ วี หรือว่า เอ็ม พี สี่ นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าจะได้ไฟล์ที่เบาและคุณภาพดี ก็อาจจะใช้เป็น เอ็ม พี สี่ นะครับ Codec เอช สองหกสี่ หรือว่า เอช สองหกห้า นะครับสำหรับการส่งผลงานเนี่ยให้เราทำการ อัปโหลดงาน Animation Final ขึ้นไปฝากบนคลาวด์นะจะอยู่ใน Google Drive หรือ MediaFire ก็ได้ จากนั้นส่งลิงก์มาที่ Facebook Fanpage ของ RightCG นะครับ facebook dot com slash rightcg นะครับ จากนั้นเขียนรายละเอียดชื่อนามสกุล เบอร์โทรติดต่อและอีเมลของท่าน พร้อมกับการอธิบายแนวคิดผลงานการออกแบบของท่าน แล้วส่งเข้ามานะครับ แล้วเราก็จะตรวจสอบถึงความถูกต้องว่าวิดีโอเปิดได้เรียบร้อย เราได้รับข้อมูลของท่านแล้ว เราก็จะแจ้งท่านกลับไปว่าเราได้รับงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนั้น หลักการให้คะแนนจะมีอยู่ สาม ส่วน หนึ่ง creativity ความคิดสร้างสรรค์ เกี่ยวกับไอเดียล้วนๆ สอง คือความสมบูรณ์นะครับ ความสวยงามนะครับ เทคนิควิธีการทุกอย่างรวมอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือการตรงโจทย์นะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าในการทำงานจริงๆ เราก็จะไปเจอข้อนี้ โดยที่กรรมการเนี่ยจะมาตัดสินผลงานของท่านเนี่ยผ่าน Zoom Meeting นะครับ เราจะทำการ Record Meeting ไว้ แล้วก็จะเอามาตัดเป็นวิดีโอเผยแพร่ทาง Facebook Fanpage และ YouTube ของ RightCG นะครับ หลังจากวันที่สิ้นสุดการส่งผลงานไปประมาณหนึ่ง week ก็จะเป็นช่วงต้นเดือนสิงหานะครับ แล้วก็มาดูรายชื่อกรรมการตัดสินกันนะครับ ผมเนี่ยเป็นตัวแทนของ RightCG ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ อาจารย์โก้จาก Surreal Studio นะครับ ซึ่งอาจารย์โก้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในงานสาย ทรี ดี Animation รวมไปถึงเรื่องของการกำกับงานหนังที่เป็น Live Action แล้วก็หนังที่มีการใช้งาน Visual Effect ท่านที่สองนะครับ คุณปฏิพันธ์น่าจะเป็นท่านหนึ่งที่มีฝีมือการปั้นงานเนี่ยในระดับ top top เลยจาก Illusion ซี จี ไอ Studio นะครับ ก็จะมาเป็นกรรมการอีกท่านหนึ่งที่จะช่วยในการตัดสินนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีผมครับ มีอาจารย์พรนะครับ แล้วก็จะมีอาจารย์พัฒน์นะครับจาก RightCG มาร่วมกันตัดสิน สี่ คน คาดว่าน่าจะมีคอมเมนต์ที่มีประโยชน์ เราอาจจะได้ความรู้อีกมากมายที่สามารถที่จะเอาไปใช้ในการต่อยอดในสิ่งที่เราทำได้ ท้ายที่สุดนี้นะครับ ผมหวังว่าการประกวดนี้มันจะไม่ได้ทำให้ท่านได้เพียงแค่รางวัลนะครับ แต่ว่ามันจะทำให้ท่านได้portfolio สักชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถจะเอามันไปใช้ในการนำเสนอ มันใช้เวลาทำเนี่ยไม่นานเกินไป แล้วมันมีโจทย์ทุกอย่างที่มีความ complete และน่าสนใจ นอกจากที่จะใช้ในการประกวดได้ทดลอง workflow skill ของตัวเอง เราจะใช้มันเป็น portfolio ในการไปหางานต่อยอดในอนาคตได้ด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมเองเนี่ยก็อยากที่จะขอเชิญชวนท่านที่กำลังได้ดูวิดีโอนี้อยู่ ไม่ว่าท่านจะเป็นคนที่เริ่มต้นนะครับ หรือว่าท่านจะเป็นมืออาชีพ ลองเข้ามาทำงานประกวดชิ้นนี้กันดู มาท้าทายตัวเอง ดูว่างานที่เราสร้างออกมาเนี่ยมันจะพาเราไปได้ถึงไหนนะครับ แล้วก็ในท้ายที่สุดนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะขอขอบคุณบริษัท Tech Data Advanced Solution นะครับ ขอบคุณ Autodesk นะครับ ขอบคุณอาจารย์โก้นะครับ อาจารย์ปฏิพันธ์นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์พัฒน์จาก RightCG ที่ให้โอกาสพวกเราเนี่ยได้สร้างกิจกรรมดีๆ แบบนี้ในแบบที่ผมอยากทำมานานนะครับ ให้กับเพื่อนๆพี่น้องได้เข้ามาร่วมสนุกกัน หลังจากที่ท่านได้รับรู้ข่าวนี้เสร็จแล้วเนี่ยท่านสามารถที่จะเริ่มทำงานได้เลยนะฮะ เรามีเวลาอยู่ประมาณเดือนนิดๆนะ เป็นเวลาที่กำลังดีเลยแบบในไทยเนี่ยนี่ก็คือเวลาที่เราจะใช้ในการสร้างงานทำนองเนี้ย ก็หลังจากวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอ tutorial พิเศษมาสอนวิธีการจูนเรื่องของการใช้ จี พี ยู Render ในการสร้างงาน ผมจะสร้างงานออกมาใน format แบบเดียวกันกับที่ผมต้องการในการประกวดตรงนี้เลย เพื่อให้ท่านได้หยิบเอาบางอย่างเนี่ยไปเป็น guideline ได้ จะทำยังไงให้เรา render ได้ไว แล้วก็ใช้เวลาแค่เพียง สอง ชั่วโมง render Animation ประมาณ สิบ วินาทีเนี่ยออกมาได้ ก็ไปติดตามดูกันได้ในช่องของ RightCG นะครับสำหรับในวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วพบกันในโอกาสถัดไปนะครับ สวัสดีครับ